เอาออกด่วน3สิ่งห้ามมีในหิ้งพระ ถ่วงชีวิต ติดทั้งเงินขัดทั้งโชคลาภทำตามคำแนะนำนี้ คุณจะไม่จนอีกเลย ชีวิตเจริญก้าวหน้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ รีบเอาออกด่วน3สิ่งห้ามมีในหิ้งพระ ถ่วงชีวิตติดทั้งเงินขัดทั้งโชคลาภสำหรับชาวพุทธอย่างเราแน่นอนว่าการย้ายเข้าบ้านใหม่เข้าห้องใหม่ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพระ เรามักจะมีพิธีเชิญพระพุทธรูปเข้าบ้าน ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล และมักจะเจอปัญหาเดียวกันนั่นก็คือ ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหน หิ้งพระที่ตั้งควรหันไปทางทิศไหนถึงจะดี และมีทิศไหนบ้างที่ไม่ควรหันหิ้งพระไป ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง3สิ่งที่ต้องห้ามในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน หากวางผิดที่อาจจะนำพาสิ่งไม่ดีเข้าบ้าน ตามที่ต้องห้าม มีการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน มีตรงไหนบ้าง มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วางผิดชีวิตเปลี่ยน ตำแหน่งที่เหมาะสมของการวางหิ้งพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ลองทำตามดูค่ะ เชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมีหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาไว้ในบ้านเสมอ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครอง ปกปักรักษาคนในบ้าน และเพิ่มความเป็นสิริมงคล และบางคนอาจจะไหว้พระทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน แต่ก็ยังพบกับเรื่องที่เดือดเนื้อร้อนใจ และอาจจะเป็นไปได้ว่าเราวางหิ้งพระผิดจุดในบ้านหรือเปล่า แทนที่จะหนุนนำความเจริญ กลับกลายเป็นถ่วงชีวิต และขัดโชคลาภ สำหรับ3ตำแหน่งที่เป็นข้อห้ามในการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผิดและทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนทันที ข้อที่1 การวางหิ้งพระหันหน้าไปทางหลังบ้านของเรา หรือการวางหิ้งพระไปทางระเบียง ในกรณีที่เราอยู่คอนโด บางทีเราหันหิ้งพระ หันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกไปทางหลังระเบียง ห้องคอนโด เช่นเดียวกันกับบ้านก็หันไปทางหลังบ้าน ไม่ได้เหมือนกัน เลือกทิศให้ถูกค่ะ ถึงแม้บางคนบอกว่าทิศหลังบ้านเป็นทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีที่สุด ต้องบอกเลยว่าการหันไปทางหลังบ้าน เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หันหลังให้เรา เวลาเราไปขอความช่วยเหลือจะไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเราทำให้ชีวิตของเราตกต่ำนั่นเองค่ะ ข้อที่2ใครที่มีปัญหาหนี้สิน มีปัญหาล้มละลาย หรือใครที่เจอกับปัญหาพอแก้ปัญหานี้ได้ ปัญหาเก่าก็มา ชีวิตเครียดตลอด นอนก็นอนไม่ค่อยหลับ ให้คุณสังเกตว่าหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา ที่เราวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ถ้าหิ้งหรือโต๊ะมีการบิ่น การเบี้ยว การแตก การร้าว หรือถลอก หรือบางคน เวลาเราวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราวางบนโต๊ะสี่ขาที่มีพื้นที่โล่งอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องวางพื้นที่ข้างล่างแข็งแรงและทึบ จะช่วยให้การเงินของเรานั้นแข็งแรง แต่ถ้าใครวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บนโต๊ะ ทั้งที่โต๊ะเบี้ยว โต๊ะแตก ให้คุณเปลี่ยนโต๊ะค่ะ ไม่ฉะนั้นชีวิตของคุณนั่นจะตกต่ำและประสบกับปัญหา ข้อที่3เราต้องมาดูว่าหิ้งพระของเราว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง ที่ไม่ควรอยู่บนหิ้งพระหรือเปล่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรแยกโต๊ะตั้งสิ่งแรกก็คือ 1. เศียรปู่ฤาษี 2. พระราหู 3. ท้าวเวสสุวรรณ อาจจะตั้งแอบกันหรืออาจจะเป็นโต๊ะ หรืออาจจะเป็นอีกช่องหนึ่งไป อย่าให้มาอยู่บนโต๊ะบูชาเดียวกัน กับพระพุทธรูป พระสงฆ์และพระมหากษัตริย์ รวมถึงไม่ควรนำรูปบรรพบุรุษมาวางบนหิ้งพระ ควรจะวางอีกมุมหนึ่ง และกุมารทองนางกวักก็เช่นเดียวกัน และนี่ก็คือ3สิ่งที่ต้องห้ามในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ลองไปเช็คดูนะคะว่าเรามีอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่า หรือเรามีอะไรที่เราพอจะแก้ไขได้หรือเปล่า คนที่ไม่รู้ย่อมไม่ผิด เพราะคุณไม่ได้มีการศึกษาในด้านนี้มา แต่ถ้ารู้แล้วอยากให้ทุกท่านนั้นปรับเปลี่ยนให้ถูกต้อง เพื่อที่เราจะได้เจอแต่สิ่งดีๆ ลำดับต่อไป จะขอเล่าเกี่ยวกับสิ่งของที่ห้ามวางบนหิ้งพระเด็ดขาด สิ่งของที่หนึ่งคือ ห้ามวางดอกไม้ที่แห้งและเหี่ยวเฉา คุณผู้ฟังคะ ถ้าจะพูดถึงการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระ สิ่งที่นอกเหนือจากธูปเทียน การตั้งจิตอธิษฐานที่เป็นกุศลแล้ว สิ่งที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือดอกไม้ที่ใช้ในการสักการะบูชา โดยเฉพาะดอกไม้ที่เราเลือกใช้บูชาพระ นั่นจะต้องเป็นดอกไม้ที่สดใหม่และสวยงาม จึงต้องมีความพิถีพิถันในการเลือกดอกไม้ที่งดงามเป็นพิเศษ เพื่อมาถวายหรือบูชาพระ โดยมีความเชื่อว่า ดอกไม้ถวายพระจะต้องงาม เพื่อที่จะช่วยให้ชีวิตเราสวยงามตามไปด้วยดั่งดอกไม้ หากเราเลือกดอกไม้ที่เหี่ยวเฉามา ชีวิตก็จะโรยราตามดอกไม้ด้วยเช่นกัน แต่นั่นก็เพียงความเชื่อของคนที่สืบทอดกันมา นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกมากมายที่เกี่ยวกับการเลือกดอกไม้แต่ละชนิด มาถวายหรือบูชาพระด้วยค่ะ ซึ่งมีดังนี้ บุคคลผู้บูชาดอกไม้ที่มีสีสวย เช่น บูชาพระด้วยดอกไม้พลาสติก หรือดอกไม้ประดิษฐ์ ต่อไปภายภาคหน้า ผู้นั้นจะได้เป็นอะไร ก็ล้วนแต่มีรูปร่างลักษณะดี มีรูปสวย แต่คุณภาพไม่ดี ดังสุภาษิตว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้มีกลิ่นหอม ต่อไปภายภาคหน้า ผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่มีคุณภาพดี แต่รูปร่างลักษณะไม่สวยไม่งดงาม ดังสุภาษิตว่าถึงรูปชั่วตัวดำแต่น้ำใจดี บุคคลบูชาพระด้วยดอกไม้ที่กำลังสดชื่น ต่อไปภายภาคหน้าผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่เป็นของใหม่ๆ ไม่ต้องใช้ของที่ผู้อื่นใช้แล้ว บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้บอบช้ำเหี่ยวแห้ง ต่อไปภายภาคหน้า ผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่เป็นของเก่าๆเหี่ยวๆแห้งๆ เป็นของที่ผ่านมือผู้อื่นมาแล้ว ท่านผู้ฟังคะสำหรับดอกไม้บูชาที่แห้งเหี่ยวไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ที่ถวายหิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชา ทั้งที่เป็นแบบพวงมาลัย หรือดอกบัว ดอกกล้วยไม้ที่ถวายในแจกัน ไม่ควรนำไปทิ้งถังขยะ ควรนำไปปล่อยที่แม่น้ำ โดยตั้งจิตกล่าวว่า ข้าแต่พระแม่คงคาบัดนี้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ได้นำดอกไม้บูชาที่หิ้งพระที่บ้านของลูก ซึ่งเหี่ยวเฉาแล้วมาทำการจำเริญที่แม่น้ำแห่งนี้ ขอพระแม่คงคาทรงโปรดอนุญาตให้ลูก ได้ทำการจำเริญพวงมาลัยดอกไม้เหล่านี้ด้วยเถิด หากไม่สะดวกที่แม่น้ำก็อาจนำไปวางไว้โคนต้นไม้ก็ได้นะคะ โดยทำการอนุญาตพระแม่ธรณีก่อน ต่อไปเป็นสิ่งของที่ห้ามวางชนิดที่สองคือห้ามวางองค์เทพต่างๆ รวมกันบนหิ้งพระในการบูชาให้แยกโต๊ะจากหิ้งพระพุทธรูปต่างหากค่ะ เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ที่เจ้าของบ้านเคารพบูชาตั้งแต่พระพุทธรูปเหมือนหลวงปู่ รูปปั้นรัชกาลต่างๆ ที่ได้รับการปลุกเสกมาจากพระอาจารย์ชื่อดัง วางสะสมกันนานเข้า จนลำดับไม่ถูกว่าควรจะจัดหิ้งพระอย่างไรให้เหมาะสม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาบอกเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ การวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาควรวางลำดับตามความสำคัญดังนี้ค่ะ ลำดับที่ 1 คือพระพุทธรูป ควรวางพระพุทธรูปซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า หรือพระองค์ใหญ่ๆ เช่นพระพุทธชินราช หลวงพ่อโสธร พระแก้วมรกต เป็นต้น ไว้เป็นประธานซึ่งอยู่ด้านบนสุด 2. พระอรหันต์ ลำดับต่อไปเป็นตำแหน่งของพระอรหันต์ผู้เป็นสาวกในยุคพุทธกาล อาทิ พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร เป็นต้น โดยการวางตำแหน่ง ต่ำกว่าพระประธานหนึ่งชั้น 3. พระอริยสงฆ์ต่อมาในตำแหน่งรองลงมาจากพระอรหันต์เป็นตำแหน่งของพระอริยสงฆ์ หรือพระเกจิอาจารย์ อาทิหลวงปู่ทวด สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นต้น ทั้งนี้สามารถวางได้ทั้งเหรียญและรูปภาพไม่มีข้อจำกัด 4. พระพุทธรูปพระมหากษัตริย์ไทย ขั้นต่อมาควรวางพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ไทย ผู้ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย 5. วีรบุรุษและวีรสตรีของคนไทยในอดีต ขั้นต่อมาเป็นตำแหน่งของวีรบุรุษวีรสตรีของคนไทยในอดีต ซึ่งถือว่ามีความสำคัญกับคนไทยเช่นกัน 6. ในส่วนขององค์เทพ เช่น พระแม่กวนอิม พระศิวะ พระสังกระจาย พระพิฆเนศ หากแยกโต๊ะจากพระพุทธรูปไม่ได้ ก็ควรวางไว้ต่ำกว่า โดยให้อยู่สูงกว่าพระเกจิอาจารย์ นอกจากนั้นในส่วนของกุมารทองและนางกวัก ก็ไม่ควรมาวางรวมกันไว้ในโต๊ะหมู่บูชาเช่นเดียวกัน เพราะถือว่าเป็นของทางไสยศาสตร์ แต่หากต้องการวางรวมกันจริงๆ ก็ควรวางไว้ด้านล่างสุดนะคะ ต่อไปเป็นสิ่งของที่ต้องห้ามวางชนิดที่ 3 ห้ามนำพระพุทธรูปแตกไว้ในบ้าน คนโบราณท่านห้ามนำพระ หรือรูปปั้นอะไรแตกๆหักๆเข้ามาไว้ในบ้าน พระหรือรูปปั้นที่แตกหักแล้วไม่ควรเก็บมาไว้ในบ้าน เพราะจะทำให้ครอบครัวเกิดความแตกแยกวุ่นวาย เมื่อเกิดแตกหักถือว่าเป็นรางร้ายเป็นเรื่องไม่ดี ควรจะนำไปเก็บไว้นอกบ้าน คืนเก็บไว้ในบ้านจะต้องเกิดเรื่องไม่ดี เช่น เกิดการทะเลาะวิวาทของผู้คนในบ้าน ทำให้อยู่กันอย่างไม่เป็นสุข ฉะนั้นแล้วอย่าได้เก็บเอาไว้ในบ้าน เคยได้อ่านเรื่องเล่าในทำนองว่าท่านผู้หนึ่งได้บูชา หรือพระพุทธรูปมาองค์หนึ่ง ซึ่งมีรอยชำรุด บางแห่ง ภายหลังที่ได้พระองค์นั้นมาบูชาที่บ้านแล้ว ปรากฏว่าคนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ท่านผู้นั้นจึงนำพระชำรุดไปคืนเจ้าของ เจ้าของนำพระชำรุดนั้นไปถวายพระแห่งหนึ่ง นับตั้งแต่ที่ท่านเจ้าอาวาสได้พระชำรุดมา ไม่นานพระในวัดก็ทะเลาะกัน แบ่งกันเป็นก๊กเป็นพวกไม่รักใคร่กันดังแต่ก่อน จนท่านเจ้าอาวาสต้องนำพระชำรุดนั้นไปคืนเจ้าของโดยเร็ว เจ้าของนำพระชำรุดให้ผู้อื่นต่อไป แต่ขาดการติดต่อกันจึงไม่ทราบว่าคนที่ได้พระชำรุดไปบูชาเป็นคนสุดท้าย จะเผชิญกับเหตุการณ์อะไรบ้าง เรื่องนี้ก็นับว่าแปลก น่าจะมีการพิสูจน์ให้เห็นข้อเท็จจริงกันสักที ความมุ่งหมายที่แท้จริง ห้ามนำพระพุทธรูปปั้นแตกไว้ในบ้าน เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากเศษวัสดุที่สร้างพระปั้น ที่อาจจะบาดเท้าบาดมือได้ อีกอย่างหนึ่ง พระหรือรูปปั้นที่แตกหักแล้วนั้น ดูแล้วไม่สวยงามไม่น่านับถือ เพราะของที่เคารพบูชาควรจะครบสมบูรณ์ ถึงจะเป็นมงคล ฉะนั้นแล้วโบราณถึงออกอุบายห้ามนำพระหรือรูปปั้นบูชาชำรุดมาไว้ที่บ้านค่ะ ท่านผู้ฟังคะ และนี่ก็คือการเรียงลำดับสิ่งที่ควรเคารพบูชาบนหิ้งพระ ก็ไม่ได้กำหนดข้อตายตัวที่สำคัญคือ หลังจากตั้งหิ้งบูชาแล้ว ต้องทำความสะอาดหิ้งพระอยู่เสมอ หมั่นดูแลเปลี่ยนน้ำในแจกัน อย่าปล่อยให้ดอกไม้แห้งเฉาไม่มีชีวิตชีวาอยู่บนหิ้ง เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ฝุ่นที่เกาะหนาอยู่บริเวณหิ้งและดอกไม้แห้ง อาจจะส่งผลกับระบบทางเดินหายใจได้ อย่างไรก็ตามเนื้อหาจุดที่เหมาะในการติดตั้ง เราก็รู้แล้ว แต่อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระ ให้จิตใจแจ่มใสก่อให้เกิดสมาธิ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งหิ้งพระบูชากันนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชม รับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ